โอเคครับ ก็วันนี้อันนี้ต้องบอกก่อนว่าผมได้ไปดูรอบสื่อของ นักรบมนตรามาแล้วนะ แล้วก็ ถ้าสมมติใครติดตามช่องซิตูซีมา ผมก็ได้ไปโผล่ในช่องของน้องเขาอะนะ แล้วก็ไป รีวิวแบบ จะเรียกว่าไงดีอะคร่าวๆเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าอันนี้มารีวิวในช่องของตัวเองอะนะ ก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณค่ายแจมที่เรียนเชิญผมไปดูรอบสื่อในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นรอบสื่อที่ ใช้ได้นะ แต่ว่าผมอาจจะต้องรีวิวแบบพูดตรงๆ เพราะฉะนั้น คงอาจจะต้องพูดตรงๆแบบ พูดจริงๆเลยอ่ะ ความรู้สึกหลังจากได้ดูเรื่องนี้สำหรับผมรู้สึกว่ามันเหมือนกักๆไงไม่รู้อ่ะ ต้องยอมรับแบบนี้นะว่าแบบ เรื่องราวของรามเกียรติ์อ่ะมันยาวมาก ยาวแบบจริงๆอ่ะ แล้วก็เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันจืดๆอ่ะ แล้วเหมือนมันเน้นแอคชั่นไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ สิ่งไม่ดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่แบบมัน กล้าเล่าแล้วก็สามารถทำออกมาได้แบบดีใช้ได้เลย ในแง่แอคชั่นนะ แต่ดราม่าพวกแบบการปูเรื่องผมยอมรับว่าแบบมันไม่ได้ perfect ยังคาดหวังว่าแบบเฮ้ยมันน่าจะเห็นอะไรมากกว่านี้อ่ะ แล้วแบบเนื้อเรื่องเอาพูดตรงๆอ่ะเนื้อเรื่องมันมีไม่ถึง 50% อ่ะของเรื่องนะ ที่ดูอ่ะ แล้วก็ พูดข้อเสียบางส่วนไปแล้วผมขอมาพูด ข้อดีกันบ้างเถอะ งานภาพอันนี้ยอมรับไม่ติจริงๆว่าเป็นภาพ งานภาพที่สวย มาก หนึ่งในหนังไทยที่แบบ งานภาพสวยใช้ได้เลยครับ แล้วก็เล่าออกมาได้ เรียกว่าอะไรอ่ะมันเล่าผ่านภาพค่อนข้างเยอะ บางฉากก็มี เรียกว่าอะไรอ่ะ การใช้ ภาพวาดที่แตกต่างกันแล้วก็ดูสดใหม่แล้วแบบตอนแรกนึกว่าแบบเอ้ยจะเน้นแบบไอ้สไตล์ภาพนี้ทั้งเรื่อง มีการผสม 2D 3D ภาพ 2D 3D เข้ามาด้วยทำให้แบบมันดูลงตัวแล้วก็ดูแบบ ไม่ขัดตา ดูเพลินตาครับ มาที่ข้อเสียกลับมาที่ข้อเสียก่อนนะ ข้อเสียสำหรับผมอย่างที่ผมบอกไปมันเล่าเรื่องแบบมันไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องอ่ะ ผมรู้สึกว่าการ set up ในแง่สำหรับเอาพูดง่ายๆคือ คนไม่เคยดูรามเกียรติ์มามันจะแบบมึนๆบ้างสำหรับผมผมเคยดูนะแต่ประเด็นคือ มันลืมแล้วอ่ะเพราะมันแบบ มันนานมากแล้วอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราอาจจะ ห่างหายจากเรื่องนี้ไปนานแล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตัดมาที่ รีวิวกันต่อนะ อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้ มันบู๊แหลก แอคชั่นแหลก มันทำให้อารมณ์เหมือนดรากอนบอลมากครับ ผสมแบบ Pacific Rim ในอวกาศอะ ถ้าสมมติพูดแบบคำจำกัดความง่ายๆ ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่าดนตรีในเรื่องก็ถือว่าแบบเอ้ยทำให้เราแบบฮึกเหิมได้อยู่นะฮึกเหิมแบบ อินกับสถานการณ์ได้อยู่ครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่า สิ่งที่มันทำให้หนังตัวหนัง drop ลงคือ cringy moment cringy moment คืออะไร moment ที่แบบทำให้เราแบบ คนดูแบบอับอายแทนแล้วแบบคนดูแบบรู้สึกแบบไม่สบายอ่ะไม่สบายตัวแบบเฮ้ย ไม่สบายว่าโอ้แบบอารมณ์ประมาณว่าแบบกลัวว่าไม่ชอบที่สิ่งที่จะเห็นอ่ะ ผมรู้สึกว่า moment cringe มัน มีบ้างครับ แต่ว่ามันค่อนข้างแบบ บางฉากก็รับได้ บางฉากก็แบบ อะไรของมึงเนี่ย สำหรับผมนักรบมนตราก็ไม่ได้เป็นหนังที่ perfect นะ แต่ว่าตัดมาที่ถ้าให้พูดถึงข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยคือ ผมรู้สึกว่าการเซตเรื่องราวต่อในแบบในการเวลาต่อไปอ่ะ การเซตเรื่องราวให้ ใน พูดง่ายๆคือการเซตเรื่องราวอ่ะมันดูดีขึ้นแล้วแบบ ก็สนุก ในแง่แบบความสนุกผมรู้สึกว่ามัน ถ้าสมมติแบบคุณไม่คาดหวังเนื้อเรื่องอะนะมันก็เป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่ดู perfect เลยอะ perfect ในแง่ของความบันเทิงไปดูแอคชั่น ไปดูความแบบ ไปดูงานภาพ รายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ก็รู้สึกว่าการตีความใหม่ก็ บางอย่างต้องบอกว่าตีความใหม่ประมาณแบบ 50-60% เลยอะ ก็เลยทำให้แบบบางจุดแบบโอ้โหยอมรับว่าแบบมันเปลี่ยนจนแบบ เราก็ตามไม่ทันเหมือนกันอ่ะ แล้วก็บางดีไซน์ผมก็รู้สึกว่า มัน ไม่รู้อ่ะ มันเหมือนการ์ตูนที่ ทำคล้ายๆแบบญี่ปุ่นอ่ะ มันก็เลยทำให้แบบบางฉาก อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน ถ้าสมมติคุณอยากไปดูแบบคำอธิบายต่อก็ไปดูในช่อง ซิตูซีก็ได้นะครับ ก็ สุดท้ายก็ถ้าข้อดีข้อเสียก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับผม จากผมสรุปแล้วนักรบมนตราตำนานแปดดวงจันทร์ก็อาจจะไม่ได้เป็นหนังแบบที่ perfect ที่สุดในมุมมองผมนะ แต่ว่า ฉาก แอคชั่น งานภาพก็ถือว่าขายเรื่องนี้ออกมาได้ดีมาก แม้จะมีแบบ จุดแบบที่แบบทำให้เราแบบแปลก รู้สึกแปลกๆอยู่บ้าง แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ ทำให้คนดูบันเทิงได้ไปตั้งแต่ต้นยันจบ แล้วก็ปูทางไป ไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าอันนี้คือผมได้ดูรอบสื่อ ในวันที่ 28 ที่ผ่านมานะครับ 28 กันยายน แต่ว่า หนังจริงฉายในวันที่ 11 ตุลาคมนี้ครับ สุดท้ายนี้ผมก็ฝาก ติดตามเพจและช่องหมาเกะหนังด้วยนะครับ